ว่าเถิกจ้ะ
งัวเถิกเด้อครับตัวไหนก่อนครับ
ตัวนี้จ้ะ
เอาตัวนี้นะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งงัวเถิกอ่า อ่ะตัวผู้เอา ยังสวยนะครับตัวนี้ ลูกพอได้ครับ
ลูกดอกแปดเดือนจ้ะ
รู้รู้ดอกแปดเดือนนะครับเนาะ แปดเดือนหนอกต่างๆนี่
คิงดีค่ะ
คิงดีขึ้นกันครับพี่น้องครับแปดเดือนสูงก็สี่ร้อยยี่สิบห้า
แม่ค่ะ
โดยประมาณนะครับเด้อนี่ ตัวนี้พี่ป๋องเปิดเท่าไหร่ครับ
สองหกห้าจ้ะ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องเห็นตัวข้างหลังบ่ งามครับ เดี๋ยวช่างเบิ่งกันสองหมื่นหกพันห้าร้อยเฮ็ด เขาให้แล้วนะครับเนาะ ทำเขาให้เรียบร้อยแล้วสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ อ่ะนี่หูสั้นๆขอบหูดำๆนี่แหละครับเบื้องแผ่นหลังไปน้ำ
คิงดีค่ะงอตัวนี้
นี่
เบิ่งแหน่
ยืนดีๆเลยนะครับเนาะ อ่ะ นี่เดี๋ยวจะพาเบื้อง อ่ะท้ายของง้วนนะครับเนาะ
ท้ายเปิดหนอกตั้งหลังตรง
นี่นอกตั้งหลังตรงไข่สองนะครับเดี๋ยวสิไว้เบื้องอีกข้างหนึ่งพี่น้องเออ อ่ะนี่นะครับ อ่ะ
มาลูกมามาสิ
นี่อยากได้ตัวนี้ก็มาเอานะครับเนาะ
มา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  ไป
เดี๋ยวได้พี่น้องเออท้ายกับง้วนหน่อยท้ายอยากแค่หน่อยเด้อโอเค
โอเคลูกพอละ
อ่ะ นี่ข้างขวาของง้วนนะครับเนาะ
เออ
ตัวต่อไปตัวไหนครับ ตัวนั้นนะครับพี่น้องครับ
แค่ สามหนึ่ง
อ่ะพี่น้องครับมาเบิ่งตัวต่อไปตัวนี้นี่ต้องบอกว่าที่เด็ดอย่างงามเลยนะครับพี่น้องครับตัวลึกพร้อมอันนี้ลูกพอได้ครับพี่ปอง
แค่สามหนึ่งสิบเอ็ดเดือนจ้ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง สิบเอ็ดเดือนเองนะครับพี่น้องครับสิบเอ็ดเดือนนะครับเนาะ สูงร้อยสามสิบห้าได้นะครับเด้อ
แม่นค่ะ
อ่ะได้นะครับเนาะนี่นอกต่างๆเอาเบิ้งอ่ะทั้งหน้านะครับพี่น้องครับ
หนังหนังหลายหน่อยหนังหลายแข็ง
นี่เนื้อหนังไหลแล้วก็ลึกพร้อม
แม่ค่ะแข้งขาใหญ่
นี่แข้งขาใหญ่ๆดีทึกๆเลยล่ะครับพี่น้องครับตัวนี้เอาหูถึงเชิงอันนี้จับได้บายได้เกาได้นะครับเพิ่นมักให้เกาครับตัวนี้อ่ะมาเบิ้งราคาตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามจ้ะ
ตัวนี้สามหมื่นสามเด้อพี่น้องครับอ่ะไข่สองนะครับเด้อเดี๋ยวเห็นชัดเจนนะครับเนาะ อ่ะง้อผูเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ้งขาให้เบิ้งชัดๆขาเหยียดนี่แหละครับผม อ่ะ นี่เด้อที่เด็ดเลยนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง
อ้วนเลยค่ะ
เอออ่อยเลยนะครับเนาะ เออ อ่ะนี่นะครับ ผมถอยกันเมื่อกันเออนี่เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะ อืมไปเลยครับเออนี่นะครับเนาะ
ปล่อยเลยจ้ะ
เออ นี่อ่ะสามหมื่นเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นสามจ้ะ
สามหมื่นสามนะครับพี่น้องครับเอ้านี่แหละครับมาเลือกเอาสามหมื่นสามเห็นสองข้างเดี๋ยวจะพาชมตัวต่อไปครับผม
ตัวการ์ตูน
อ่าพี่น้องครับมาเบิ้งตัวที่เด็ดตัวนี้ต้องบอกว่าผู้ใดมักเนื้อหนังอยู่อยู่ย่นย่นนะครับเนาะตัวนี้เลยแหละครับพี่น้องอันนี้ลูกพ่อไหนครับ
เอ่อโลโจจ้ะ
โลโจวิอาโลโจนะครับพี่น้องครับ
เจ็ด ค่ะเจ็ดเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนสูงร้อยยี่สิบห้าได้นะครับเนาะหูสันตัวนี้สวย
ค่ะแม่ค่ะ แต่ว่าเนื้อหนังนี่ยับยับเลยค่ะ
แต่ตัวนี้เนื้อหนังอยู่อยู่ย่นย่นนะครับเด้อพี่น้อง อ่ะนี่นะครับเด้อเบื้องหน้าตรงนะครับเนาะ อ่ะหน้าตรงๆนะครับ อ่ะนี่เราจะพาเบื้องอีก ข้างหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะ อ่ะนี่นะครับเด้อ วี แอล Rojo สวยๆเลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะ เอานี่พี่น้องครับบัดนี้กสิพามาเบิ้งอ่าอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้ต้องบอกว่าสวยเอาให้เบิ้งชัดๆสองข้างเลยพี่น้องครับตัวนี้งามๆ วี แอล Rojo ตัวนี้ราคาเท่าไหร่กับพี่ปอง
ห้าสิบเจ็ดจ้ะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันเด้อครับพี่น้องครับเปิดไว้ที่ห้าหมื่นเจ็ดพันนอกตั้งๆจับยับยนจนจังซี่นี่ถือว่าหายากเลยเด้อครับเด้อ
ยับยับจังสิหายากเด้อค่ะ คิงลำตัวดิประกวดได้นะค่ะว่าตัวนี้
อ่ะ นี่ เอาไปประกวดพี่น้องครับในสายลูกผสมผู้ใดหาอยู่นะครับเนาะ อ่ะ นี่
เดินโรงเรียนได้เลยรอค่ะ
อันนี้มันยืนยืนเป็นอะไรเด้อครับไม่ต้องขอโรงเรียนกันเลยพี่น้องครับนี่ยืนเป็นเก่าได้นะครับเนาะหัวหางบักไงนี่
<laughs>
นะครับนี่
เจ็ดเดือนซ้ำนี่แล้ว
อ่ะ หาแบบนี้หาใช้ได้นะครับพี่น้องครับ
หายากอยู่เลยค่ะเกรด
อ่ะหายากเลยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวตัวต่อไปใส่ใหญ่เลยอีกสามตัวนะครับเด้อ
แม่ค่ะ
เราจะพาไปเบิ้งอ่าหมูใส่ใหญ่นะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับ ตัวไซส์ใหญ่มีอีกสามตัวนะครับอ่ะตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นี่สูงเท่าไหร่พี่ปอง
เกือบร้อยห้าสิบค่ะประมาณร้อยสี่แปด
อ่ะ ร้อยสี่สิบแปดได้นะครับเกือบร้อยห้าสิบ อ่ะนี่นะครับเอาสียางลงหลุมไปอย่างลูก
มันเป็นหลุมนะยางขึ้นมา
เออขึ้นมานั่งพี่ลูกมาเอาตัวนี้ใส่ใหญ่เกือบร้อยห้าสิบนะครับเด้อเออ
ค่ะ ซีวายสิบแปดเดือน
ลูกพอได้ก่อน
ซี วาย สิบแปดเดือนจ้ะบ่
ซีไว้อายุสิบแปดเดือนนะครับพี่น้อง
ค่ะบ่มีใบเชื่องๆจ้ะ
อ่ะแต่บ่มีใบนะครับเนาะ นี่ซีไว้อายุสิบแปดเดือนนะครับเด้อ สีดีเลยนะครับเนาะตัวนี้ อ่ะ เออนี่เพิ่งขางมันนะพี่น้องครับนี่เด้อสีเพิ่นเป็นยังสีเลยครับเด้อตัวใหญ่ตัวยาวดีอยู่ตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะ เออตัวใหญ่ ตัวนี้พี่ป๋องเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบสามจ้ะ
สี่หมื่นสามพันนะครับเด้อ สี่หมื่นสามพันนะครับเนาะ สี่หมื่นสามพันนะครับนี่สีฟ้าเบิ้งชัดๆนะครับเนาะ อ่ะสี่สิบสามตัวนี้เอาหนานะครับเนาะ เออ เออเอาเบิ้งกวางก็ได้พี่น้อง อ่ะเบิ้งมันทากินหยานี่แหละครับผม สี่หมื่นสามพัน เออ หางลามดีครับตัวนี้ นะครับ อืม
มีแต่กลมบ่เงยเหยียบเสียกอีก
เอออย่ามันเหยียบเสียกไว้นะครับเนาะ เออโอเคนะครับเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับอ่ะโอเคนะครับบัดนี้ปล่อยเลย
หาสองศูนย์สองปีค่ะมีใบ
ปล่อยเลยครับปล่อยเสือกเลย เออตัวหาสองศูนย์อายุสองปีนะครับพี่น้องครับมีใบนะครับตัวนี้
มีคลิปผสมค่ะเก่งแล้ว
อันนี้ทับได้แล้วผสมได้แล้วนะครับเด้อสูงกันน่าจะเบียดร้อยห้าสิบ
แม่ค่ะร้อยสี่สิบแปดสี่เก้าซ้ำกัน
นะครับดอกตั้งๆสีดีบักคักนะครับเนาะ ตัวนี้พี่ป๋องเปิดเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเก้าจ้ะ
สี่หมื่นเก้านะครับเด้อ สี่หมื่นเก้านะครับเนาะ เออสี่ โอ้สี่หมื่นเก้านะครับเนาะนี่ เออเอาเบื้องทายยางครับพี่น้องครับบัดนี้เดี๋ยวเบื้องทายยางแล้วเบื้องอีกขางหนึงก็ได้นะครับเนาะ
ว่าใหญ่สะเชื่องทุกตัวค่ะ
อันนี้งัวใหญ่ไม่ได้ตัวถึงเชิงไม่ได้ตัวใหญ่พร้อมนะครับพี่น้องอ่ะเบื้องอีกขางหนึง นะครับ เออ นี่อยากได้มาเอาเลยนะครับ ไข่สองนะครับเนาะ อ่ะเบื้องขาเอานะครับ นี่หางยาวๆคือกันตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวก็ผู้ใดมักว่าถึงไงเด้อครับเด้อพี่น้อง เอา มาเอาเลยนะครับ อ่ะ โอเคครับผม อ่ะนี่นะครับเด้อเท่าไหร่ก่อน
สี่สิบเก้าจ้ะ
สี่หมื่นเก้าหนึ่ง
ห้าสองศูนย์มีใบได้จ้ะ
ห้าสองศูนย์พร้อมใบเด้อครับพี่น้องครับ
มีคลิปผสมล่ะผสมเป็นล่ะค่ะ
เออเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งถือว่าที่เด็ดนะครับเด้อพี่น้องครับที่เด็ดตัวใหญ่เลยนะครับเนาะ
อันนี้เชื่องคักนี่แล้วล่ะค่ะตัวใหญ่
อ่ะ นี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง เอาพี่น้องครับมาเบิ้งตัวปิดท้ายให้ไล่โง่ใหญ่เด้อครับพี่น้องผู้ใดหาพอพันธุ์ใส่นี่อยู่นี่ ใหญ่ขักใหญ่เนี่ยตัวนี้ลูกพอได้ครับพี่ป๋อง
พริกแดงสามปีจ้ะ
พริกแดงสามปีเด้อครับนอก
บ่มีใบนะจ้ะ
บ่มีใบเด้อครับพี่น้องแต่ว่า
มีแต่คลิปผสม
แต่ว่าตัวใหญ่คักสูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ร้อยห้าสิบห้าได้เด้อครับนอกปักใหญ่หัวหล่นยางงามหูสั่นๆนี่แหละ
เชื่องคักค่ะ
ลำตัวยาวหูสั่นนะครับพี่น้องครับ เชื่องเชื่องนะครับเนาะผู้ใดหาใส่นี่อยู่เอาจากหูราคาก้อนหน่อยละตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้าจ้ะ
ห้าหมื่นเก้านะครับตัวใหญ่ครับใหญ่ในพี่น้องห้าหมื่นเก้านะครับเนาะ หัวใหญ่แต่ว่าหูนะครับพี่น้องอ่ะเล็บบ่มีปัญหานะครับเบิ้งไกลๆนะครับเนาะไข่สองใบนะครับ หลังตรงดีบักคักนะครับพี่น้องเด้อสิพายยางอ่าเบิ้งทั้งไผ่นะครับพี่น้องครับนี่ไข่สองนะครับเนาะ นี่เบิ้งเอานะครับพี่น้องครับเออนี่เด้อเดี๋ยวอีกข้างนึงจังเบิ้งนะพี่น้องครับนี่ นี่เบิ้งมุมนี่ก่อนนะครับเนาะ นี่เบิ้งหน้าตาเบิ้งหูสั่นๆนี่แหละครับผม อ่ะเบิ้งมุมนี่นะครับเนาะ เออ
ไล่ตูดมาเลยค่ะ
เออนี่นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วให้เบิ้งถ่ายยางนะครับพี่น้อง
หน้าตีดิน
เออ นี่นะครับเนาะ เออ
บ่ขยับง่ายๆได้มัน
เออเดินหน้าไปเลยครับเดินตรงไปเลย
มาลูกมา
ตรงไปก่อนเลยตรงไปก่อนเลยจังตีโค้งใส่มาเออนี่เบื้องถ่ายยางเบื้องข้างขวา เออโอเคนะครับอ่ะนี่นะครับตัวใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องครับเออ ห้าหมื่น เก้าเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ Boonchoo ก็ อ่าพาพี่พาน้องเบิ้งง่วงงามๆกับประมาณนี้นะครับพี่น้องครับก็ขอจบไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ